สวัสดีครับ พบกับผู้กองเรือเล็กนะครับ สำหรับวันนี้ผู้กองก็จะมานำเสนอ ในเรื่องของการ เปลี่ยน นะครับที่จับไม้กอล์ฟ นะครับที่จับไม้กอล์ฟ หรือเรียกว่ากิ๊บไม้กอล์ฟนะครับกิ๊บแก้การเปลี่ยนนะเพื่อจะเอาของใหม่ ใส่เข้าไปในด้ามไม้กอล์ฟ ของแต่ละอันนะ เราก็จะต้องมีวิธีการนะ อุปกรณ์ที่ใช้เราก็จะใช้ กาวสองหน้าชนิดแผ่นใส นะ หรือ เราอาจจะมีกาวหนังไก่ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ น้ำมันเบนซิน ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลย ของเก่านะครับเราก็จะไม่ใช้ก็จะใช้คัตเตอร์ตัดทิ้งไปเลยนะออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ สังเกตได้ว่ากิ๊บของเดิมเนี่ยของคาราเวนะครับมันก็จะเป็น มีกาวหนังไก่ที่ปิดไว้แล้วเราก็ไม่ต้องใช้เพื่อที่จะทำให้สวิงเบสของมันเหมือนเดิมนะสิ่งที่เราใช้คือเดี๋ยวเราจะใช้กาวสองหน้า พันไปรอบๆนะครับ ก็ทำให้ ด้ามไม้ติด สนิทนะครับทำให้ด้ามไม้กับยางด้ามไม้กอล์ฟติดสนิท เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่พันไปเลย พันไปเลยเพื่อความแน่นนะครับ หนึ่งรอบนะ นี่ตรงนี้นะครับพันอีกหนึ่งรอบ เพื่อความแน่น เหล็กที่เราใช้บ่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก9นะครับที่เราใช้บ่อยๆก็พันให้แน่นนิดนึง เรียบร้อย นะครับเมื่อพันเสร็จแล้ว แกะเอา ที่หุ้มกาวสองหน้าที่เป็นกระดาษมันๆออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาวสองหน้าที่สามารถที่จะยึดติดกับ ยางหรือว่ากิ๊บที่เราจะใส่เข้าไปนะครับวิธีการคือเราจะต้องทำให้มันชุ่มด้วยน้ำมันเบนซินที่เราเตรียมไว้นะครับและ เราจะต้องให้ ภายในของกิ๊บ นะครับมีน้ำมันเบนซินอยู่ พร้อมกับที่ เราจะดัน กิ๊บนี้เข้าไปนะครับสิ่งที่เราใช้อีกอันนึงก็คือ เราจะใช้ที นะครับ ปลายกิ๊บจะมีรูอยู่จะใช้ทีอุดนะครับเพื่อที่จะเทน้ำมันเบนซินเข้าไป ครับน้ำมันเบนซินเทไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้ นะ หล่อลื่นทำให้หล่อลื่น2เราจะต้องเท นะครับเท นะครับเทผ่าน เทผ่านนี้ตรงนี้นะครับ เทไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการที่จะดันเข้าไป ต้องรีบนิดนึงเอา อันนี้ออกนะครับเอาทีออกแล้วก็ดันเข้าไป ง่ายมากนะครับ พอดันเข้าไปแล้ว สังเกตได้ว่า มันจะมียางออกมาแล้วก็ผ้าเช็ด ครับต่อไปเป็นการ เล็งจุดที่เราจะวัด นะครับให้ยี่ห้อกอล์ฟไพส์หรือยี่ห้อของกิฟมันอยู่ในจุดที่เราต้องการ ครับแล้วก็จะจับเล็งอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ เข้าไปแล้ว แน่นหนาทิ้งไว้ประมาณสัก1 คืนนะครับ เราก็จะได้ไม้กอล์ฟที่ สมบูรณ์แบบนะครับ ยางหรือด้ามไม้กอล์ฟนี้ ก็จะไม่ลื่น นะครับสมบูรณ์แบบนี่เห็นไหมยางตัวใหม่นี้จะเหมาะสำหรับในการตีมากนะครับ สำหรับการเปลี่ยนกริปไม้กอล์ฟ ก็เป็นสาระดีๆสำหรับผู้กองเรือเล็กวันนี้ นะครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ใช้ในการเปลี่ยนกริปไม้กอล์ฟนะ ก็ ช่วยกัน FC นะครับ FC ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผู้กองนะครับสวัสดีครับ